เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับตอนนี้เราอยู่ที่แถวบ้านเรานะ เราก็ กำลังเอาอาหารมา ให้พวกสัตว์เลี้ยงสัตว์รักของพวกเรา ถึงเขาจะไม่ใช่เพื่อนเรา ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง ถึงเขาจะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงแต่ว่าพวกเขาก็หิวเนาะ เพื่อนๆว่าไหมพวกเขาหิวนะ เนี่ยหอมไหม หอมเนี่ยเราแบ่งให้พวกเขากิน ที่รัก แบ่งไหม
ไม่เอา
เออเดี๋ยวเขาแบ่งเอง นี่อะไรของพวกนาย เฮ้ยมีคนด้วยเหรอ กินข้าวเปล่า อืมค่อย ข้าว นี่ไก่ เห็นไหม มีไก่เขา ไก่เขา กิน นี่มีไก่ไว้ กินข้าว ซ้ำ เอาไป เลือกเอาเลย นี่ข้าว อืมข้าวอร่อยมา กินแล้วเอาเดี๋ยวนะ หนูไหม เราแบ่งข้าวให้ตัวเท่ากันเอา
ทำดีๆต่อเละหมดแล้ว
เอา นี่แหละเพื่อนๆแล้วก็ บางทีอาหารที่เราไม่ได้กินเราก็มาแบ่งให้พวกเขากินเนาะเนี่ย มีดำมีเหยินมีแดงแล้วก็มีกะทิ สี่ตัวเนาะ มันก็ไม่ใช่เป็นอาหารที่มันแบบไร้สาระหรอกเพราะว่ามันเป็นข้าวเป็นข้าวที่กูกินนี่แหละกูบอกเลย ข้าวที่กูกินเนี่ยแล้วก็ มีหลายอย่าง เค เอฟ ซี ไม่ใช่กระดูกเดียวนะนั่นแหละก็แบ่งให้พวกเขากิน นั่นแหละ แค่นี้กูก็มีความสุขละเนี่ยความสุขของพวกกูแค่นี้ ให้พวกเขาได้กินกันจบ บาย <laughs> เลยมีความสุขนะ ฟังเสียงนะกรุบกรับไหม อร่อยแบ่งกัน อร่อยไหมแดง กะทิกะทิอร่อยไหม กะทิอร่อยบาย